สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ก็ในคลิปนี้เอ็ดจะมาสรุปลาวพัฒนาครับ ก่อนจะเข้าหาชุดสรุปก็มาดูอีกสองสูตรนี้กันนะครับ ซึ่งสองสูตรนี้ก็จะเป็นบทล่างนะครับ หรือว่าเป็นชุดวินนะครับ ก็งวดนี้เข้าบนไปที่หนึ่งสอง ประกาศล่างไปที่แปดหนึ่งนะครับ สูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีครับ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่สองเออวิธีใช้ก็คือเอาหลักร้อยบวกสี่คงที่นะครับ ตัวนี้นะหลักร้อยบวกสี่คงที่นะครับหนึ่งบวกสี่ก็จะได้ห้านะครับ ถ้าได้ห้าก็เอาตัวนี้นะครับห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามก็จะตรงแล้วนะสำหรับสูตรที่สองเอฟก็จับมาตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับอืมก็มาดูสูตรที่หนึ่งนะครับ ก็สำหรับสูตรที่หนึ่งก็ถือว่าในงวดนี้ก็ลุบไปนะครับ มันก็จะเข้าแค่หลักพันตรงนี้และแปดตัวนี้นะครับ อืมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะตามต่อนะครับ สูตรนี้เราก็จะใช้หลักพันสองครั้งบวกหลักร้อยหนึ่งครั้งแล้วก็บวกหกคงที่สองแปดสิบหกหกบวกหนึ่งก็จะได้เจ็ดเจ็ดบวกหกคงที่ก็จะได้สามนะครับ ถ้าเจอสามก็เอาตัวนี้นะสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าก็จะตรงแล้วนะ ก็สูตรที่หนึ่งเราก็เขียนมาตรงนี้เรียบร้อยนะครับ สูตรที่หนึ่งก็จะมีสิบห้าชุด สูตรที่สองก็จะมีสิบห้าชุด แล้วในที่นี้เราจะคัดเลือกสองสูตรนี้เอาตัวชนนะครับ ซึ่งเราจะเริ่มจากที่ห้าแปดนะครับห้าแปดตัวนี้ ตัวนี้มีห้าแปดตัวนี้ก็มีห้าแปดนะครับ ก็ดึงมาตรงนี้นะครับห้าแปดห้าเก้าตัวนี้ก็ห้าเก้านะครับห้าเก้าห้าศูนย์ก็ถือว่าชุดนี้ไม่มีห้าหนึ่งก็ไม่มีครับห้าสามห้าสามตัวนี้ห้าสามตัวนี้สามห้านะครับงั้นก็เป็นห้าสามก็ได้นะครับห้าสามแปดเก้าแปดเก้ามีครับแปดเก้าตัวนี้นะครับแปดเก้า แล้วก็แปดศูนย์ ชุดนี้ไม่มีแปดศูนย์ แปดหนึ่งก็ไม่มีแปดสาม แปดสามตัวนี้สามแปดมีนะครับ แปดสาม เก้าศูนย์ไม่มีชุดนี้เก้าหนึ่งก็ไม่มี เก้าสาม ก็ถือว่ามีตัวนี้นะครับเก้าสาม เก้าสาม ก็ศูนย์หนึ่งหนึ่งสาม ศูนย์สาม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ เราก็จะให้เด่นเลยนะครับ ก็วิธีที่หนึ่งนะตรงนี้นะครับ ก็มาดูหลักร้อยกันนะเราจะเอาหลักร้อยมาคัดเลือกจากสองสู้นี้นะครับ จากสามสู้มันก็จะชนไปที่หกนะครับ หก และแปดนะครับ อืม ก็ถือว่า ถ้ามันเข้าอีกก็จะเดิมตอบ เป็นงวดที่สิบสองแล้วนะ ก็จะผิดไปสองงวดตรงนี้นะครับ หลักร้อยคือ หก และแปด ถ้าหกและแปดตัวนี้เราก็จะฟันไปที่ตัวนี้นะครับ ตัวที่ติด แปดนะครับ อืม อย่างนี้นะ แล้วก็ชุดสามรองอาจจะเอาอย่างนี้นะครับ สามรองก็จะเริ่มจากสูตรที่หนึ่งก่อนนะ เอาตัวที่ติดหกและติดแปดนะครับให้เข้าใจนะ ใจเราตรงกันนะครับ สามรองก็ ห้าแปดละเอาแล้วนะแปดเก้าก็เอาแล้วนะ ครับ แปดศูนย์ ถ้าแปดศูนย์มันก็ต้องไปที่ศูนย์แปดนะครับ ศูนย์แปดนะ ให้มันตรงตัวนี้นะครับคือละร้อยเอามาตัดนะ แปดหนึ่ง งั้นก็เป็นหนึ่งแปดนะ หนึ่งแปด แปดสาม เอาตัวนี้เลยครับ เก้าศูนย์ไม่เอาเก้าหนึ่งก็ไม่เอาครับ ก็จะมีประมาณนี้ชุดที่สอง ก็มาไล่ตัวนี้นะครับ สามห้าก็ถือว่าไม่ติดชุดละร้อยตัวนี้ ก็ไปที่สามหกนะมันติดหกตัวนี้นะครับ สามหก ก็สามเจ็ด สามแปดสามแปดก็เอาตัวนี้แหละครับ สามเก้าไปที่ห้าหก ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด เอาตัวนี้นะครับห้าเก้า หกเจ็ด งั้นก็เป็นเจ็ดหกนะ ก็หกแปด หกแปด และแปดหก อย่างนี้นะ เก้าหก แล้วก็เจ็ดแปด เจ็ดเก้าแปดเก้าแปดเก้าเอาตัวนี้นะครับ อืม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาชุดนี้และชุดนี้ มาไว้อยู่ในชุดเดียวนะครับ และ จะสรุปชุดสองตัวบนและสองตัวล่างให้ดูครับ ก็เราก็จะสรุปเลยนะครับ ก็คืองวดนี้เราจะให้ เลขวิ่งครับ เลขวิ่ง บนเราก็จะฟันไปที่ งวดนี้อาจจะเอาสองตัวนะครับ คือ แปด เลขเก้านะครับ แต่เราฟันไปที่เก้านะครับ แอดเอาสองตัวให้สมาชิกเลือกเอาเองนะครับ บางครั้งแอดก็จะเลือกไม่ค่อยทื่อสัตว์เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราเอาสองตัวอย่างนี้ มันมาแน่ๆนะครับอืม แล้วก็ วิ่งล่างนะครับ แอดก็จะเอาสองตัวเหมือนกันนะครับ คือหก และแปดนะครับ แต่เราก็จะฟันไปที่หกนะครับ ส่วนสมาชิกชอบแปดเก้าแปดนะครับ หกและแปดตัวนี้มาจากตรงไหนก็คือ เอ็ดเอาละร้อย มาสรุปเลยนะครับให้เข้าใจอย่างนี้นะ หลักร้อยก็คือหกและแปดนะอืม สองตัวบนนะครับ เดี๋ยวนะ สองตัว บน เราก็จะฟันไปที่ แปด สาม แปดหก แปดเก้า เก้าสาม แล้วก็ หกเก้า และสุดท้ายเก้าเก้าครับ งวดนี้เอจะให้หกชุดนะครับ สำหรับชุดสองตัวบน ก็ สองตัวล่าง เอจะเอาชุบมือกี้เลยนะครับสองตัวล่างนะครับ สองตัวล่าง เราฟันไปที่ แปด ห้าเก้า ห้าสาม แปดเก้า แปดสาม เก้าสาม ศูนย์แปด หนึ่งแปด ห้าหก เจ็ดหก หกแปด แปดหก เก้าหก เจ็ดแปด และสุดท้ายคือ สามหกนะครับ อืม สำหรับหลักร้อย ฟันไปที่หกและแปด แต่แอดฟันไปที่หกนะครับ เดี๋ยวเราไฮไลท์สี่ชุดที่เราเน้นกันนะครับ สองตัวบนเราก็จะฟันไปที่ แปดเก้า เก้าเก้า และหกเก้าครับ สามคู่นี้นะครับ ก็ชุดล่างเราก็จะฟันไปตัวนี้ครับ เออห้าหก แล้วก็ เดี๋ยวแอดดูกันนะ อืม เจ็ด หก สามหก และหกแปด ชุดเราเน้นก็จะมี ตัวที่ติด หกนะครับ จากนั้นแอดก็จะเอา ชุดสองตัวล่างตัวนี้ประกอบกับชุดบนเราก็จะได้ชุดสี่ตัวนะครับ สี่ตัว แอดจะฟันตัวนี้ครับ ห้าหก แล้วก็แปดเก้า ห้า หก แปด เก้า ห้าหก หกเก้า ห้าหก หกเก้า แล้วก็ห้าหกเก้าเก้า ห้าหก เก้าเก้า จะเอาตัวไหนนะฮะ เอาตัวนี้ครับ เจ็ดหก เจ็ด หก แปดเก้า เจ็ด หก หกเก้า เจ็ด หก แล้วก็เก้าเก้า ชุดสามตัว ไอจะตัดชุดนี้เลยครับ หก แปดเก้า หก หกเก้า นะ หก เก้าเก้าครับ ครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือตัวนี้นะครับ ให้สมาชิกไปจัดเอาเองนะครับแอดก็จะจัดแค่คู่เด่นให้ดูนะ เออถ้าสมาชิกจัดดีๆงวดนี้แอดว่ามันจะได้ สี่ตัวเต็มๆเลยนะครับอืมลองไปคิด และนั่งวิเคราะห์ดีๆนะครับ แอดก็จะเอาแค่นี้นะนะขอให้โชคดีครับ